แต่จำนวนตรรกยะแยกออกมาเป็นสองอย่าง คือจำนวนเต็มและเศษส่วนและทศนิยม ไอคิวดู ดูนี่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสำหรับม หนึ่ง นะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของจำนวนเต็มนั่นเอง จริงๆแล้วมันคือจำนวนตรรกยะนะคะ มันเป็นเรื่องของจำนวนตรรกยะ แต่จำนวนตรรกยะแยกออกมาเป็นสองอย่าง คือจำนวนเต็มและเศษส่วนและทศนิยม ไอคิวดู ดูนี่นะคะ <laughs> จำนวนเต็มแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือเต็มลบ เต็มศูนย์ แล้วก็เต็มบวกนะคะจำนวนเต็มชื่อภาษาอังกฤษว่า integer นะคะ เพราะฉะนั้นตัวย่อของมันจะเป็นตัว i ถ้าหากจำนวนเต็มลบก็คือ i ลบ ถ้าหากจำนวนเต็มศูนย์ก็คือ i ศูนย์ และจำนวนเต็มบวกก็คือ i บวก นะคะ อันนี้พูดง่ายๆเนาะ i ลบคือจำนวนเต็มลบ i ศูนย์เต็มศูนย์ i บวกเต็มบวก จำนวนเต็มลบ เรายังไม่เคยรู้จักใช่ไหม เอาไปก่อน สิ่งที่เราเคยรู้จักมาแล้วตั้งแต่ประถมก็คือจำนวนเต็มบวกค่ะ จำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนนับนั่นเอง เราเริ่มนับจากไหนลูก เริ่มนับจาก
หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่
สองสาม สี่ห้าหก
ห้า ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เจ็ด
อันนี้คือจำนวนเต็มบวกหรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าจำนวนนับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาตินะคะ ส่วนจำนวนเต็มศูนย์มีอยู่ตัวเดียวโดดๆก็คือเลขศูนย์ถูกต้องเลขศูนย์นะคะจำนวนเต็มลบเป็นจำนวนที่ติดลบข้างหน้า เคยได้ยินไหม เดือนนี้เนี่ยเงินติดลบเลย หมายถึงว่ายังไงคะ ติดลบคือไม่พอใช้ใช่ไหม หรือว่าเป็นหนี้นั่นเองใช่ไหมคะ อ่า การติดลบก็เหมือนกับการเป็นหนี้นั่นแหละนะคะลูก มันก็จะมีลบห้า ลบแปด ลบสิบ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ อ่า ทีนี้เราจะมาดูเส้นจำนวนค่ะว่าจำนวนทั้งหมดพวกนี้นะ มันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนของเส้นจำนวน ขอวาดเส้นจำนวนแพ็ค ขอให้ตรงๆ ปึ๊บ
ตรงมากเลย
ตรงไหม
ไม่ตรง
ตรง สมมุติว่าตรงละกันนะคะ
มันเด่น
มันมีลูกศรสองหัวแบบนี้ แปลว่าต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด
เส้นตรง
อ่า เหมือนเป็นเส้นตรงนั่นแหละใช่ละ สองฝั่ง แต่นี่คือมันเป็นเส้นจำนวนนะลูกนะ เราจะใส่จำนวนเข้าไปในนี้ สองฝั่งนี้มีหัวลูกศรคือมันต่อไปได้ทั้งสองฝั่งไม่สิ้นสุดนะ
ได้เรียนในเรื่องรังสี
เออ ทีนี้ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ศูนย์ ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางคือจำนวน ที่แบ่งครึ่ง ลบกับบวกก็คือ ศูนย์นั่นเอง จำนวนเต็มศูนย์จะอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้จำนวนนับก็อยู่ถัดไปนั่นแหละใช่ไหมอย่างที่เราคุ้นเคย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็หก
แต่มาดูฝั่งลบบ้าง ฝั่งลบมันก็จะเริ่มจากลบน้อยๆก่อน ลบหนึ่งมาอยู่นี่จ้ะ แล้วก็ลบสอง ลบสาม ลบสี่
ดูสิไม่หก
ลบห้า ไปเรื่อยๆ
ลบสิบ
เออ จนลบสิบเข้าไปอยู่ถัดไปทาง ทางไหนเนี่ย ทางไหนของเด็กๆเนี่ย ตรงเนี้ย ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายเออ
ซ้าย
ทางซ้ายนะคะ ไปทางซ้ายเรื่อยๆก็จะเป็นเลขลบ เยอะไปเยอะไปเยอะไป ทางขวาก็จะเป็นเลขบวกเยอะไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เรามารู้จักเลขต่างๆแล้วใช่ไหม ครูถาม ไอ คิว ว่า จำนวนนี้ เป็นจำนวนเต็มหรือไม่ สิบห้า ส่วนสาม เป็นจำนวนเต็มหรือไม่ ทำไมไม่ เพราะมันเป็นเศษส่วนใช่ไหม
ใช่
อ่า แต่ผมลืมคิดไปว่าถ้าเราหารนะมันหารลงตัวค่ะ สาม ห้า สิบห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือห้าถูกไหม ห้าเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า
ห้าเป็น
เป็นจำนวนเต็ม ก็คือเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะเป็นจำนวนเต็มบวก
ใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นจำนวนเต็ม โจทย์จะชอบหลอกเราแบบนี้แหละ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ว่าเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ไหมว่าจำนวนอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็เต็มบวกค่ะ เรามาดูพร้อมกันตัวแรกเลยนะลูกนะ อ่ะ ตัวแรกค่ะ ลบสี่ เป็นจำนวนอะไรคะ จำนวน
ลบ
เต็มลบ
อ่า จำนวนเต็มลบถูกต้องค่ะ เราหาจำนวนเต็มลบก่อนดีไหม หาเต็มลบให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีเดียวเนาะ
ค่ะ
อ่า จำนวนลบสามเป็น
เต็มลบ
เต็มลบค่ะ มีอะไรอีก
ลบแปด
ลบแปดส่วนสี่ มันเป็นเศษส่วนแบบนี้ เป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่
อ่า เด็กๆอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นใช่ไหมคะแต่จริงๆ
แต่มันเป็น
มันเป็น เพราะว่ามันหารลงตัวค่ะ
มันมีลบ
ลบแปดส่วนสี่ก็คือลบสองนั่นเอง เพราะแปดหารสี่เท่ากับสองใช่ไหม
ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น
ลบ
จำนวนเต็ม
จำนวนลบ
สอง
ลบเหมือนกัน
ลบสอง
ลบสองเป็นค่ะ ลบหนึ่งส่วนสิบเป็นไหมคะ
เป็น
เป็น
ไม่เป็น เพราะว่ามัน หารไม่ลงตัว
หารไม่ลงตัว
เออ หารไม่ลงตัวกากบาททิ้ง มีตัวไหนเป็นเต็มลบอีกไหมเครื่องหมายลบไม่มีแล้ว
ไม่มี
อ่า ดังนั้นเราเอามาใส่ที่จำนวนเต็มลบก่อนนะคะ มีลบสี่
สี่ลบสอง
ลบสาม
ลบ
มันเราหาไม่ได้ลบสองอะ
สอง
แต่โจทย์มันเป็นลบแปดส่วนสี่ เราก็ต้องใส่ลบแปดส่วนสี่
แปดสี่
อ่า แล้วก็มีลบสองค่ะ
สอง
ต่อไปจำนวนเต็มศูนย์อยู่ตรงไหน
เต็มศูนย์
เต็มศูนย์
มีตัวเดียวโดดๆ
ศูนย์
ไม่ต้องวงเลยไหมคะ อ่ะ ศูนย์ใส่ไป จำนวนเต็มศูนย์มีตัวเดียวของมันนี่แหละ ต่อไปจำนวนเต็มบวกค่ะ มีอะไรบ้าง
ร้อยร้อยร้อย มีร้อย
ขอวงเป็น
สอง
สีน้ำเงินนะอ้าวมีสองมี
ห้า
แปด
ห้ามี
แปดมีร้อย
แปดหนึ่งจุดเจ็ดเป็นไหม
เป็น
เป็น ไม่เป็น
ไม่เป็น เพราะครูบอกว่าจำนวนเต็มบวกก็คือเหมือนจำนวนนับไงเราเริ่มนับคือหนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม สี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนับไปทีละ หนึ่งจุดเจ็ด มีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มี อันนี้ก็ไม่ใช่
ร้อยเอาร้อยมีร้อยด้วย
อ่าร้อยใช่ค่ะ
แล้วก็ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดใช่ค่ะ สิบแปดส่วนเก้าล่ะ เป็นไหม หารลงตัวหรือเปล่า
ลงตัวเป็นค่ะ
ลงตัวสิบแปดส่วนเก้าก็คือสิบแปดหารเก้านั่นเอง หารได้เท่าไหร่คะ
หารได้สอง
เท่ากับสองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
เป
เป็น
เป็นอ่ะเอามาใส่จำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง
็น ร้อย
ร้อย
เอาข้างบนก่อนลูก
สอง
สอง
สองค่ะ
ห้า
ห้า
ห้าค่ะ
แปด
แปด
แปดค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ร้อย
หรอหนึ่งหนึ่งสิบแปดส่วนเก้า
เออ สิบแปดส่วนเก้าค่ะ แล้วก็
ร้อย
หนึ่งร้อย
ร้อย
อ่า นี่ก็คือการพิจารณาจำนวนนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องระวังเลยก็คือจำนวนที่เขาเขียนมาในรูปของเศษส่วนแบบนี้ หรือแบบนี้นะคะ ต้องดูก่อนว่ามันหารลงตัวไหม ถ้าหารลงตัวมันก็สามารถเป็นจำนวนเต็มได้ ไม่ว่าจะเป็นเต็มลบหรือเต็มบวก ต้องดูเครื่องหมายอีกทีนึง แต่ถ้าหากมันหารไม่ลงตัวแบบนี้ ก็คือไม่เป็น หรือเป็นทศนิยมแบบนี้ก็ไม่เป็นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอสรุปเท่านี้ก่อนในเรื่องของจำนวนเต็มนะคะ ให้เด็กๆวิเคราะห์เป็น ทำแบบฝึกหัดเยอะๆ วันนี้ครูผึ้งมีคำถามท้ายคลิปจะฝากถามเด็กๆค่ะ ถ้าใครรู้คำตอบแล้วเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คำถามมีอยู่ว่าจำนวนใดคือจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุด กอไก่ลบสามสิบหก ขอไข่ลบสิบแปดส่วนสอง และคอควายลบสองจุดห้าค่ะ เด็กๆคิดดีๆนะคะ ต้องดูก่อนว่าสามจำนวนนี้เป็นจำนวนเต็มลบหรือยัง และจำนวนเต็มลบข้อไหนที่มีค่ามากที่สุด จำไว้ว่ายิ่งลบเยอะค่าจะเป็นยังไงนะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ แล้วสามารถส่งคำตอบไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูผึ้งก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าจะให้แน่กดติดตามครูผึ้งไว้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ